สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์เนาะครับผม ฤกษ์งามยามดีก็มาเยี่ยมไร่เยี่ยมสวนเนาะครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าจะมาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่นาเนาะครับผม แต่ผมก็ยังบ่รู้เมนูดอกว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังกิน เดี๋ยวเราตามเข้าไปเบิ่งทางในครับผม ไปกันครับ นี่ เฮาต้มไก่ดีบ่ <laughs> ลักไก่ไว้โจกไปต้มไปหยังเฮามื้อนี้ <laughs> ต้มแล้วก็เอิ้นเพิ่นไปกินนำบัดเนี่ย โอ้ ไก่เพิ่นหลายอยู่เด้อนี่ เอาไว้งวดหน้าก่อนมาจั่งสิมาหลอยเอาของเพิ่น เพิ่นบ่เฝ้าสวนดอก ไป เฮาย่างต่อ ป๊าด เบิ่งฮวงข้าว อื้อหือ ฮวงข้าวแหม โอ้ย บ่ได้อยู่เกี่ยวข้าวซ้ำยังวะ จักหน่อยเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้ว ไป ย่าง สาปลา โอ้ย ฮกคัก ฮกคัก ฮกแน่ บ่มีผู้ใดอยู่บ้านเลย ขึ้นไปอยู่กรุงเทพฯเบิด ปลาหลายอยู่ตัวนี้ นะ ไป ย่างต่อเฮานี่ ต้องขึ้นไปเบิ่งสระอีกหน่วยหนึ่ง เพราะว่าเห็นพ่อลาวว่า หว่างหน้าฝนน่ะ น้ำมา มันปลามันออกเบิด เพราะว่าสระนั่นเป็นสระเปิดเนาะครับผม ปลามันออกเบิด ปลาใหญ่อยู่บ่อนั่นหลายครับผม แต่บ่รู้ว่ายังหรือเปล่า เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวว่าจะลองขึ้นไปเบิ่งอยู่ ไป ย่างไปถามแม่ครัวว่าเขาสิพาเฮาเฮ็ดหยังกิน เถียงนาพังหมดแล้ว แม่อยากกินแม่ ฮะ
ว่าสิลาบไก่งวงว่าซั่น
ลาบไก่งวง ใช้เหล่ามือสังหารมาไป ฮะ แม่ละว่าสีหน้าลาบไก่งวงเนาะครับผม
อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าบ่ อยู่มาอยู่ใหม่
ไม่ได้จ่ายป่ะ
โอ้ยเคยไหม เคยไหมเลยมาหาลูกหาอย่างนี้
ไป
ไก่งวง ไก่งวง ตัวละ แม่น โลละ150
ไม่ได้จ่ายป่ะล่ะ
โลละ150มัน ไปเพิ่นอุ้มให้หัน6 กิโล ตกประมาณ
นี่มันจะมีทางลง
900ประมาณนี้แหละครับ
ตัวละพันนั่นล่ะเอา ตัวละพันล่ะ
ถอนขนมาเนี่ย เขาเฮ็ดให้กินอุ้มมื้อนี่
ไม่นี่บ่
นี่เขาที่เฮ็ดหยังกิน
อยู่กับเจ้าภาพมาแล้วกินได้เบิดได้เฮ็ดกินได้เบิดได้
เฮ็ดหยังกิน นี่โอ้นี่คนนี่ไปเสียบหัวนี่พอดีนี่ ไปเสียบหัวม่อนหมอลำพอดีเลยนี่ โอ้
เด้พี่ใส่ถุงไว้เลยผมอยู่เงายาง
พี่งามนะ พี่ ของแท้นี่งาม เอาไปย้อมสีเอา โอ้บ่ต้องย้อมหรอกมันขาวเลยเนี่ย เอาสดๆเลย
ได้ได้นี่
ได้
ขี่มอไซค์ไป
โอ้แข็งดีเลยเนาะ
งามอยู่ หัวล้านถอดออกงามก็หัน
โอ้น้ำก็ห้อนบัดนี้
ฮะ โอ้ยลวกได้บ่ล่ะ ขามันบ่จุ่มน้ำมันมาสิข้างปีกมันเอาออก
กิน
อันนี้ย่ายครับผมย่าย หรือว่าผู้นำทีมงานนะฮะ
เอาปีกมันจุ่มน้ำมันพะลกไง
โอ้ยฮ้อน
เอาขึ้นตัวทางนี่ มันสั่นล่ะ
หล่อนแล้วฟัง
บึ้มแท้ละรอบ
โอ้ยใบยัง ใบมี เห็นว่าใบมีบ่
แม่นแบบนี้
พัดมัน ทอดกรอบๆคือใบมะกรูดนี่ติ
นี่
กินกับลาบไก่งวง
โอ้แล้วกินกับข้าวแล้ว
โอ้กินกับข้าวเลยโอ
โรยเกลือแล้วก็กินกับ้ข้าว
คือเป็นตะประหยัดเท่าไหร่ โอ้
โรยเกลือกินกับข้าวคนละใบ
โอ้
นี่เขาเจ้าเฮ็ดมันสิมีใบกล้วยเด้เขาเจ้าสิหั่นบางๆเด้
ว้
เขาเจ้าสิใบ
ใบกล้วย
มันสิมี
เอาไปตัดเอาแม่น้ำ
บางๆกันบ่
ใบกล้วยอ่อนนั่นเขามาฉีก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 นี่เขามาซอยซอยซอยมาทอดนี่
แม่น แม่น แม่นเสียบพร้อม
โอ้ เอาว่าบ่เคยกินก็สิลองกินมื้อนี่แหละ
ไปตัดเอาอันหัวนั่นไปตัดเอามาซอยเลยมา
ครับ
โอ
ทอด
ที่เป็นฟอยล์อะนะ
เคครับ
เออมันคือสาหร่ายดีกว่า
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหาตัดก่อน
ใช่โลดย่าย
แป๊บหนึ่ง
ทานมาแล้ว
ไหนใบแบบไหนนี่บ่ใบแบบนี้บ่
ไอ้ง่ายก็ได้เอาเลยใบนั่นละ
เฮ้ยบ่แม่นบ่ อันนี้ โอ้ใบนี้
ที่บ่ใหม่
อ๋อโซ่ดิ
มันอ่อนปวด ละ
โอ้
เอาอีหยังคือเอาจังซาน
ครับน้องท่าน
<laughs> คือเอาอย่างนั้นมาท่าน ไหนวันนี้ลอกไหนบัดดิ
ต้องหั่นที่นะ
อ๋อ ไหนหั่นแบบไหน
กินพักกินงาไปเลยก็
เออ
พอแล้วแม่
ไหน
เอามาทดลองกะทดลองมันนี่
น้ำมันหมูสิเบิดเดี๋ยวนี้หัวล้าน
ม้วนม้วนม้วนนี่สิบ่
น้ำมันสิไหม้แล้ว เจ้านี่เนาะ
หั่นแบบไหนแบบ
หั่นเออละ ยังเห็นก๋วยเตี๋ยวเออ
โอ้หั่นไฟๆคืออัน
ใหม่ได้ป่ะนี่มัน
นี่นะ
คือให้เป็ดกินนี่ล่ะ
อ่อนหลายเลยเบิ่งเด้อถิ่มลงใหม่เลยเบิ่งเด้อ
เออ
คือให้เป็ดกินนี่ล่ะ
เออ
แล้วไฟลุกเด้อ
เออมันลุกบุ่มเลย
เอา เอาลองเบิ่ง
เอาออกก่อนเอาออก
เอาเลยเอาลงเลย
เอาลงเลยลงรถลงเบิ่ง
ลงเลยลงอยู่นี่
เอาลง
เบิ่งทาคนเอาลงเอาลงเอาลง
ลูกแก่มึง
เอาลงโอ้ย
เอาแม่คนแม่
ก้นแม่
คนแม่คนแม่คนแม่ โอ้ยยังน้อยมาดิ โอ้
เบิ่งใหญ่มากัน มากันเดี๋ยว
ไป โอ้ พอทอดแล้วมันก็จะเป็นจังซี่เนาะ เออมันคืออันคือสาหร่ายเนาะนั่นๆๆเห็นบ่
สาหร่ายนี่ตัว เออสาหร่าย
เออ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 โอ้คลิปนี้ก็มาทรมานในคลิปนี้ โอ้
เห็นบ่
แจมแล้วแจมแล้วสวย
บ่ไว้
เฮ้ยแต่เจิง
แล้วมานี่
มันแก่ผลเจ้า
เอาตักใส่จานมานี่
นี่ล่ะ
มันลายน้ำย่ายพอดี
ซ้ำนี่ล่ะพอดี
เออ
กินแบบนี้เลยแล้ว
นี่
ไปแจงกิน
อันนี้ใบกล้วยชิมมึงด้วยว่าเป็นไง
สู้กับติดใจได้ล่ะ
แซ่บเหรอแซ่บ
ไหน
มันหอน
แซ่บ
แซ่บป่ะ
มันสิคือสาหร่ายนี่ตัว
แม่น
เออมันก็กินหอมๆเนาะ
หอมแซ่บ
เอามาใส่ก็บอกพริก
โอ้
ขอชิมมึง
แซ่บจิ้มเบิ่งแป้ง
เฮ้ย หอมเลยบัดนี้
เอาเพื่อบอกพริกลงเลยก็แม่ว่าจะเอา
แซ่บเลย
เออ
นี่ลงอยู่นี่
ก็แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บบ่
เอามาเร็วๆมาใส่บอกพริกเขียงพอแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
บอกคุณ
เอาจานมามาใส่บอกพริก โอ้ยเนาะ ยังว่าพริกมันสิใหม่แล้ว
เอา โอ้ยยำบักพริกบ่เป็นเลยบักพริกนี่
ดำปื้อ
ไป
ที่หมักพริกเนี่ยเตี้ย
เออชิมบักพริกมึงแน่เป็นยังไง
เบิ่งไกลได้หมาค่ะไปแล้วเลยได้กินซุ่มนี่ได้นี่ ข้าจะรอดนี่ไว้ไปวุ่นไกล หมาสองตัว
เอ้ย
เลยมึงสิมึงรู้
เผาขนตีแม่
เป่าฝน
เผาขนเผาขนโอ้อ้วนคัก ป้าถูอ้วนดึงดึงดึง
เป่าลมไว้บ่อี
<laughs> เออ ตายเป็นเป่าฉีดลมอัดไว้มั้งเนี่ย
โทษ
เอาอันนั้นยัดไว้ตัว
เออ
มันสิบ่ได้น้ำหนักได้มันยัดตาย
เด้งดึงเด้งดึงอยู่เนี่ย
มันอัดกันเขาเปียก
เนื้อลายดีครับเนื้อลาย แค่ เอา โอ้เมนู ต้มอย่างนะต้มไก่ <laughs> ต้มไก่อย่างนะไก่ฟางบ่
ไก่งวง
ไอ้ไก่ง่วง <laughs> ต้มไก่ง่วงครับผมนี่ เบิ่งแต่ตับหมุนว้าย ตับไก่ง่วง ไป ลง
อันนี้ไขมัน อันหมูอันไก่งวง
ไขมันส่วนอกเนาะไขมันส่วนอกกัน
มัน
ไก่ง่วงบึ้งน้ำมันพี่น้อง
หอมบ่
หอมคักหอม มันนี่ครับผมมัน
ว่ามันอันแคบหมูเลยนี่
<laughs> มันว่ามันแคบหมูเลยเลย ป๊าดดู แต่แซ่บเนาะ
เราจะไม่ทิ้ง เราจะเก็บไว้ทุกส่วน
ตอนนี้เขาก็จะมาล้วนนั่น กระเทียมเนาะครับผม <laughs> เขาจะมาล้วนนั่น อย่างนะ
หนัง
หนังไก่เขาจะมาล้วนหนังไก่ง่วงนะครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวเบิ่งวิธีทำเนาะครับผม
ตับไอ้กับกลืน กระเทียมมาทำเนี่ย
เดี๋ยวกระเทียมประมาณนี้นะครับผมเหลืองๆหอมๆจังหน่อยเนี่ยหนังไก่เอ้ยหนังลงไปอ้าว <laughs> คือโป่งแห้งแท้ ใส่หนัง ลงไปเนาะครับผม
ตับเย็น ตัวเดียว
ผัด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 แบบนี้ ผัดหนังผัดหยังแล้วเขาก็เอาเนื้อมันลงครับผม ถู
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะเนี่ย โอ้ยลวนแล้วครึ่งหอมเท่านั้นบัดนี้ ใส่อย่างนี้นี่
เกลือ
ใส่เกลืออย่างเดียว
ใส่เกลือกับอัน รสดีนิดนึงนิดเดียว
ใส่เกลือกับรสดีนิดนึง เพื่อความกลมกล่อม
ผงชูรสนิดเดียว
แล้วก็ผงชูรสน้อยหนึ่ง
แล้วก็ พริกผงนิดเดียว
แล้วก็พริกผงน้อยหนึ่งสั่นเพิ่นว่า
ให้มันหอม ให้มันหอม
ให้มันหอมให้มันนั่นขึ้นมา
เวลาเราไปปรุงเราบ่ต้องปรุงหลายจังซี่แหมบ่ต้องเราบ่ต้องปรุง เพราะว่าบ่ทันชิมนะ
เวลาไปปรุงมันก็จะบ่ได้ปรุงหลายนะ นี่แหละ
ว้าย เป็นบอกซิมึง
เนียนเนียน
ซิมึง ซิมึง
มันห้อนอยู่ ใจเย็น มันห้อนอยู่
ซิมึง
เดี๋ยว
ตรงว่าใส่บักกอก
ค่อยๆได้ค่อยได้
เก็บอยู่ได้
มันจะเสียรสตรงว่า
มันบอกเออ
ป๊อดเนื้อไหม
กระดูก
กระดูกว่ะ ป๊อด ยางแบบ โอ้โหตับป๊อดตับคือไงแท้
ตับนี่ตับสองท่อน
ป๊อด
นี่นะ
ไก่ง่วงยังบ่เฒ่าดินี่เนาะ
บ่ไก่ยัง
ไก่ตัวผู้ได้เดี๋ยวนี้ไก่ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้
เอามันไปเก็บอีกอย่างอีกแล้วอุ้ม
ใบมะขามเคล็ดลับเคล็ดลับ ใบมะขาม
ใบมะขามดิ
แม่น
เอาบ่มีหมากกันวะ
หมากมันได้สองหน่วยอยู่ต่ำสุด
<laughs> มันก็จะมาไปเอามะขามหวานมาใส่เด้ <laughs> ตาไล่เลยลงว่ะ มะขามสมกับมะขามหวาน
มะขามหวาน
โอ้ยมันสิบ่หวานจ่อยๆบ่บัดนี้
ใส่ได้นี่หัวล้านหัวล้าน
เอา ใส่เลยใส่เลย
มันคือโบราณจังหน่อยนี่
เฮ้ยใส่เลยเออใส่เลยนี่โอ้นี่ใบมะขาม ใบมะขามหวานนะครับเด้อใส่น่ะ <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศมุงนั่งกินข้าวกันมื้อนี้เนาะครับผม นี่คือบรรยากาศ พื้นบ้านพื้นบ้านเขาเลยครับผมนี่ เดิมๆจังซี่ล่ะใส่ฟืนใส่หยังไปแล้วครับเฮ็ดไปเรื่อย เฮ็ดกับเขาว นั่งกินข้าวใต้ห่มไม้ใต้ห่มไผ่ไปตัวนี้นะครับผม
ไปเงี้ยกับพ่อกันนี้
เย็นจ้อยจ้อยเย็นคักเย็นแน่เย็นสบาย นี่แหละครับบรรยากาศ
เห็นกันล้นแล้วเห็นไปนี่
นี่บนแนวหากินยาก หัวมันบ่ หัวมันเลยอย่างนี้
เอาใส่ในหั่นปฏิเทศ
หัวมันเหรอเนาะ
มาอยู่เมีย
หัวมันนั่นล่ะ
ผู้ใดเอามาหัดไว้ กลาง
ดาบ
<laughs> โอ้ มีฮอตดัก
เออโคงยังใหม่ๆอยู่ อันปลายถ้าพี่ยังมาได้แหลมเลยนะ
เออ
โคก
โคกแตกเข้าขายจบ
โคกมาแตก
พากันย่างมาพากันดันซิมใส่น้ำลงข้างขางบ่ พากันมาเที่ยวมาเนี่ย
ตำฮงแน่
นี่สมผัก
รอบรุ่นไปตำ
แต่ว่าตำธรรมดาซะก่อน
กระทิ้นมาทานตำหุ่ง
บักหุ่งกับต่ำสองคนมาลองบ่แซ่บก็อยู่บ่ได้ล่ะ
เออ โอ้ยตำซุยพร้อมบ่แซ่บก็อยู่บ่ได้ล่ะ
ทั้งเบาทั้งน้ำลายใหญ่
อันสาก็บ่ลงโคกนะ
เอาสูตรมันตั้งแต่ปลากล้วยได้นี่
เออ <laughs> มากสวย
สวัสดีครับ
ครับแตง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทั้งจับทั้งมือ
เป็นยังไง
ว่ากันทำยังไง
อ่ะใส่ปลาแดกอีก
มันเค็ม
เลยบ่แม่นใส่บักหุ่งอีก เอ้าบักเข้มแบบพอดี
เอา มันนัวเลิกมันนัวเลิก เอาไปเลย
พอดีแล้ว
จบการรีวิวแซ่บ
มาวันนี้เข้ามาลาบครับ
สบายดีอยู่แต่เมียกูก็
ใส่ข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่วข้าวคั่ว
เป็นคือเก่ามาหน้าก็เก่าอีกนอนละเมอพร้อม แม่เราฝาก
เอาซอกันคัก
น้ำปลาน้ำเอา
กินลาบไก่ก็เด้อนี่เด้อจ้า
แข็งแรงแล้ว ถึงเนี้ยใส่
เทเลยเทเลยเทลงไปเลย
บ่เฮา
บ่ได้พัก
เอาแก้มแก้มพริกเนาะ
บ่จะบ่เฮ็ดเผ็ดเพราะว่าเดี๋ยวแบ่งให้ผู้เฒ่าเพิ่น
อ๋อเดี๋ยวแบ่งให้ผู้เฒ่าก่อน
เออนี่ล่ะ
เขาไม่ได้ลง
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเผ็ดได้ไหม
เขาไม่ได้
เขาไม่ได้ลงกันเลย
เอาบักนาวมาใส่นี่เด้อตายหั่นบักนาวให้มัน
บัวโคเลโคเลโคเล
โคเลโคเล
เบิ่งคลิปอินเดียหลายเถอะ
เบิ่งอันนี้ ใส่บักนาวมา
โอ้ย
แบบ เสีย
ยางแซ่บอ้าวบีบบังหน้าเลย โคเลโคเลโคเล
พี่แป้งบักนาวเราบ่
เอา
ให้มาอยู่เบิ่งแหนมอยากหลับกันง่วงก็หั่น
คือเข้มถึงอ่ะ
เออใส่มันแม่มา
มันเลยแค่
เอาไว้หั่นล่ะไปไฟลงไปอีก
โอ้บุมีใบนั่นเนาะ ใบยาดีไหมบุมีปะ
โอ้ยบ่มี บ่ได้พก
โอ้ลืมขอยามาอ้าถูก อ้ายแซ่บแซ่บแซ่บบัดนี้แซ่บ
เก็บสวมโอ้ยฮ้อน
ไป กับเขาวเฮ็ดแล้วแล้วนะครับผม ก็จะมีเมนู ส้มตำนะครับผมและก็ลาบไก่งวงต้มไก่งวงนะครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ไป บรรยากาศกินข้าวซุ่มกันครับผม โอ้ย
เกียเตอร์
หมูก็เลยบอกกล้ากินกับปัตตานี
กินโลดกินเลยกินเลย แม่ลูก ตำซั่วครับบ้าน
แต่บ่งุง
โอ้ตำบักฮุงมาสั่น
ซั่วพูดตำ
เออกะแมงคว่ำแล้วกะตัน ตำบักฮุงกับน้ำ
แบ่งแบ่งตำธรรมดาไปหาอีตายเนี่ย
มานี่ ไปชิมใบบักมี่เบิ่งหน่อย
บ่เคยกินมันมีจิ้มรสได้
ใบบักมี่ทอดใบมะกล้วยทอดอันนี้ใบมะกล้วยทอดได้ดิ
มันอยากหยาบแล้วเนี่ย มันอยากหยาบแล้ว
หยาบแล้วดิ
เนี่ยมันอยากหยาบแล้ว
มันโดนแล้ว
ประมาณไก่ง่วง เห็นนั่นแล้ว เห็นนั่นแล้วปวด
พูดกันว่าเอาน้ำมาสิมา
ไก่งวงนั้นแล้ว
ทำอีกแล้ว
ไปขอตัวกินข้าวกันครับผม ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะครับผมบัดนี้ขนของกลับเลยครับบัดนี้ อ๋อแซ่บแซ่บแซ่บลาบไก่งวงแซ่บครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะเด้อครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย